สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Dr.V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยเพื่อนของท่านนะครับ ในวันนี้เป็นเช้าของวันเสาร์ ที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 นะครับ Warm Welcome เพื่อนๆทุกท่านนะมาฟังมาคุยกัน ในรายการ Your Friend is a Doctor นะครับ วันนี้ก็คงจะเป็นควันหลงเนาะควันหลงจากเมื่อวานที่ ไม่รู้แหละ ผมว่าคนไทยเกือบทุกคนน่ะได้รู้ข่าวนะ เพราะว่าก็เห็นว่ามีการที่ แชร์ บทความของอาจารย์หมอกฤษไทยนะ คุณหมอกฤษไทยนะฮะซึ่งท่านเป็นรุ่นน้องของผมที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะ แต่เอาจริงๆไม่ได้เคยเจอกันนะครับ ก็เป็นรุ่นน้องอยู่ถึง 19 รุ่นนะครับ แต่ด้วยความที่มันเหมือนมันมีความสัมพันธ์กันในโรงเรียนสวนกุหลาบเนาะ คือผมเชื่อว่าเกือบก็ทุกโรงเรียนนั่นแหละ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน แล้วเรามีความสมัครสมานสามัคคีกันในโรงเรียนเนี่ย มันก็จะมีความสื่อถึงกันได้ใช่ไหมล่ะว่า เราก็เหมือนกับเป็นพี่น้องกัน เหมือนคนรู้จักมักคุ้นกันนะครับ ก็เลย พอได้รับรู้ข่าวของน้องหมอกฤษไทยเนี่ยนะครับ เมื่อวานผมก็เลยตอนเย็นนะ พอมีเวลาว่างๆ ผมก็เลยนั่ง คุยให้เพื่อนๆฟัง แต่คลิปนั้นจะ emotional ไปสักหน่อยนึงนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆที่ไปดูคลิปนั้นด้วยนะ มัน emotion ไปหน่อยนะครับ คือจริงๆก็ไม่มีความตั้งใจอะไรหรอก แต่ว่า ผมเป็นคนอย่างนี้แหละ คือ ถ้าใครที่ดูช่องเรามานานก็จะรู้นะว่า การแสดงออกของผมเนี่ยมันจะมาจากข้างในอะ โดยส่วนใหญ่อะนะ มันจะไม่ได้ถูก บิดอะไรอะนะครับ มันจะออกมาตรงๆอย่างนั้น เพราะฉะนั้น รู้สึกอย่างไรก็จะ การแสดงออกของผมก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นไปนะครับ เวลาสนุกก็สนุกสุดๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาที่ emotion เข้ามาก็มีได้เป็นปกตินะ เป็นธรรมดาของคนนะครับ ต้อง ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะ <laughs> ทีนี้วันนี้ก็เลยไปคิดว่า จะมา คุยต่อนะครับ คือน้องหมอกฤษไทยเนี่ยเขาจุด ผมยังความรู้สึกผมที่พูดไปเมื่อวานว่า น้องเขาจุดเทียนนะ จุดเทียน ตอนนี้ความสว่างไสวเนี่ยมันเกิดขึ้นไปทั่วแหละ นะครับ ว่าเรากลับมาทบทวนถึงความหมายของชีวิตนะครับ มีคำพูดของคนคนหนึ่งขออภัยผมจำชื่อท่านไม่ได้ ท่านบอกว่า วันสำคัญในชีวิตของคนเราเนี่ยมีวันสำคัญอยู่2วัน นะ หนึ่งคือวันที่เราเกิดนะ คุณพี่มนต์บอกพอเซนซิทีฟอ่อนโยน <laughs> ขอบคุณครับ นะคือวันที่เราเกิดมานะเป็นวันที่สำคัญนะครับวันที่เราเข้ามาสู่โลกนี้นะ แล้ววันที่สำคัญ อีกวันหนึ่งก็คือ วันที่เรารู้ว่าเราเกิดมาทำไมนะ อันนี้เป็นคำพูดของนักปราชญ์นะแต่ผมจำชื่อท่านไม่ได้ไม่ใช่คำพูดของผมนะครับ ซึ่งผมมาฟังคำพูดนี้แล้วผมก็รู้สึกว่ามันจริงนะ จริงๆเหมือนกันนะ คือวันที่เราเกิดเนี่ยมันสำคัญแน่นอนแหละเพราะว่ามันเป็นวันที่ อะไรล่ะเขาเรียกว่าอายตนะของเราเนี่ย มันเกิดขึ้นมันพร้อมที่จะมารับรู้โลกมาเรียนรู้โลกและพร้อมที่จะดำเนิน ทำกรรมนะ กรรมก็คือการกระทำของเรานะเพื่อที่จะไปเจอวิบากในอนาคตเพราะฉะนั้นว่า วันเกิดเนี่ยสำคัญแน่ๆอยู่แล้ว นะอีกวันหนึ่งคือวันที่ โดยปกติเนี่ยคนที่พอเกิดมาปั๊บเนี่ยเราจะดำเนินชีวิตไปตามปกติ เพื่อนๆลองสังเกตดูก็ได้ลองสังเกตดูที่ตัวเองก็ได้หรือคนรอบข้างดูก็ได้ พอเราเกิดมาแล้วเราจะทำอะไรครับ เราก็จะกินเล่น พ่อแม่ก็จะส่งเราไปเรียน เรียนเสร็จก็จะถูก activate จากใครก็แล้วแต่จากคุณพ่อคุณแม่สังคมรอบข้างเพื่อนฝูง คนรัก บอกให้เรา เตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ เข้าคณะดีๆให้ได้เข้าคณะที่เราชื่นชอบให้ได้ หรืออาจจะไม่ใช่คณะที่เราชื่นชอบแต่เป็นคณะที่คนอื่นชื่นชอบและอยากให้เราเป็นใช่ไหมนี่คือชีวิตคนปกติใช่ไหม เราก็เข้าไปเรียนต่อในมหาวิทยาลัย พอเรียนต่อมหาวิทยาลัยเราก็ เรียนเครียดสอบให้ผ่านนะ สอบให้ผ่าน พอสอบผ่านแล้วรับปริญญา รับปริญญาแล้วชีวิตมันดูมันอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวใช่ไหมเราก็ไปหาคู่หาแฟน นะ หางานทำก่อนต้องหางานทำก่อนอย่ามีงานทำนะโดนหัวหน้าว่าลูกน้องบ่น <laughs> เพื่อนร่วมงานไม่รักเกิดปัญหาขึ้นตลอดทางนะตั้งแต่เกิดมา พอทำงานแล้วอยากหาคู่ ก็ไปมีแฟนไปหาคู่มีแฟน แล้วคนรอบข้างก็บอกต้องแต่งงานแล้วอายุมากแล้วนะ เอาแต่งงาน พอแต่งงานเนี่ย ชีวิตมันก็ยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหม ก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้แต่งงานแล้วต้องมีลูก <laughs> ก็มีลูก มีลูกก็ทีนี้ก็เริ่มไปรับไปส่งลูก ฟอร์สลูกต่างๆให้ไปเรียนหรือไปทำอะไรก็ตามที่พ่อแม่ไม่เคยทำมาในสมัยก่อนเราก็จะมักจะมอบให้ลูกเช่น เราไม่เคยเล่นดนตรีเป็นเราก็มักจะบอกลูกไปเล่นดนตรีเถอะนี่เป็นความใฝ่ฝันของพ่อเลยนะ <laughs> พ่ออยากเล่นดนตรีได้นะ แต่สมัยนั้นอ่ะพ่อไม่มีโอกาสเลยที่จะได้หัดเรียนนะพอมีลูกแล้วก็ส่งไปเรียน ดนตรีนะ เรียนดนตรีพอลูกเขาจะเข้ามหาลัยก็ส่งเรียนพิเศษอีกนะเพิ่ม pressure ให้เขา ตัวเราก็เริ่มทำงานหาเงินมากขึ้นเรื่อยๆครอบครัวเริ่มดูแล้วแหมยังไม่สมบูรณ์นะ มีคู่ชีวิตมีลูกแล้ว อยากได้บ้านอีก <laughs> ก็ไปซื้อบ้านมีบ้านแล้วก็มีรถ ก็ทำงานไปมีผ่อนบ้านไปผ่อนรถไปเลี้ยงลูกไปรับลูกส่งลูกฟอสลูก สุดสักวันหนึ่งเราก็เริ่มป่วย ก็เริ่มป่วย ป่วยแล้วก็ทำไงล่ะเราก็เริ่มเข้าๆออกๆโรงพยาบาลใช่ไหม เริ่มใช้เงินที่เราเก็บมานั่นน่ะมารักษาตัว โรคบางโรคก็รักษาได้บางโรคก็รักษาไม่ได้ พอรักษาไม่ได้นะเราก็เริ่มเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะถ้าเราได้ป่วยนะบางคนไม่ได้ป่วยก็เกิดอุบัติเหตุตายไปก่อน นะครับ ถ้าป่วยก็สุดท้ายก็ตายนะ ตายไป นี่ก็เป็นวงจรที่เราเห็นนี่คือภาพที่เราเห็นของชีวิต แล้วก็ผมเชื่อว่าที่ผมพูดมาก็ถูกหมด <laughs> ทุกคนก็คงจะเห็นภาพแบบนี้นะเอาสัก90กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วกัน90กว่าเปอร์เซ็นต์คนในโลกนี้ก็จะทำแบบนี้แหละ เกิดมาเรียนเรียนจบแต่งงานแต่งงานซื้อบ้านซื้อบ้านหาเงินส่งลูกมีลูกนะ แล้วตัวเองก็ป่วยแล้วก็ตายไป นี่คือวงจรชีวิตปกติ แต่น้องกิตไทยเนี่ยนะครับหมอกิตไทยเนี่ยเขา พอเขาเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับเขานะครับแล้วเขาเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่มีปัญญาไง พอเขาเป็นคนที่มีปัญญาเนี่ยเขาก็เลยเริ่มมองเห็นชีวิต ของเขานะว่าเฮ้ยมัน ไอสิ่งที่เราวาดฝันไว้ตั้งแต่ที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นนะบางทีเนี่ยมันไม่ได้ดำเนินไปตามนั้นนะบางทีเนี่ยมันมีอุปสรรคใหญ่ๆระหว่างทางดักเราเป็นระยะระยะผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็คงจะเจออุปสรรคใหญ่ๆดักระหว่างทางมาเป็นระยะระยะ เช่นกันนะครับ แต่อย่างของน้องหมอกิตไทยเนี่ย เหมือนกับเขาแบบโดนดักแบบแรงอ่ะโดนดักแรงมากนะแต่เนื่องจากเขามีปัญญาไง พอมีปัญญาเนี่ย เขาก็เลยเริ่มมองมุมมองชีวิตใหม่นะครับ แล้วผมเชื่อว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานว่าผมเชื่อว่าน้องเขา มีความบรรลุอะไรบางอย่างในใจนะว่า เขาเจอแล้วว่าชีวิตเขาคืออะไร ความหมายของชีวิตคืออะไรเนี่ยเป็นวันที่2นะ ว่า น้องเจอ ความหมายของชีวิตเห็นไหมเป็นวันสำคัญผมบอกว่าวันสำคัญของชีวิตมี2วันวันหนึ่งคือวันที่เราเกิด วันที่2คือวันที่เรารู้ว่าเราเกิดมาทำไมนะ ซึ่งผมเชื่อว่า ตอนเนี้ย น้องกิตไทยเนี่ยเขารู้แล้วว่า เขาเกิดมาทำไมนะ พอเขาเกิดมาทำไมเขารู้เนี่ยเขาจึงสื่อออกมานะครับทางเพจสู้ดีวะนะเพจสู้ดีวะเนี่ยครับ แล้วก็ทำให้พวกเราคนไทยทั้งประเทศเนี่ย หลายคน เมื่อวานก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของใครหลายๆคนเลย นะ เราเริ่มรู้แล้วเหมือนกันถ้าเราพิจารณาด้วยปัญญานะว่าเราเกิดมาทำไม จริงไหมผมว่าเมื่อวานหลายๆคนเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเราเกิดมาทำไม บางคนเนี่ยกำลัง ขยันขันแข็งทำงานเพื่อจะให้เราประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานได้ประสบความสำเร็จในด้านเงินทองทรัพย์สินต่างๆนะหรือแม้แต่สุดท้ายแล้วเราต้องการหาความสุขนั่นแหละ เรากำลังมุ่งไปแต่เราลืมไปไงว่า ในระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปหาความสุขนั้นน่ะนะครับในระหว่างทางเราอะสมมุติว่านี่คือเป้าหมายเนาะ เราอยู่จุดเนี้ย เรากำลังจะเดินไปเดินไปให้ถึงเป้าหมายของเราเราคิดว่าเป้าหมายของเราเนี่ยมีความสุขถูกไหมมีความสุขรอเราอยู่ถูกไหม เราคิดว่าตรงเนี้ยคือมีบ้านมีรถที่เราฝัน มีเงินมีทองมีคนยกมือสวัสดีมีคนไหว้ให้ความเคารพ พี่นอบพี่เทาเราอยู่ตลอดเวลา เราอาจจะมีสุขภาพที่แข็งแรงเรารู้สึกอยู่ว่าจุดเนี้ยคือจุดที่เราจะมีความสุขคือจุดที่เราประสบความสำเร็จ นะครับเรารู้สึกกันอย่างนั้นใช่ไหมและตอนนี้เรายังไม่ถึงใช่ไหม เราอยู่ตรงนี้ใช่เปล่า เราอยู่ตรงนี้ และเรากำลังจะเดินไปตรงนี้ <chuckles> เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะ ตอนนี้ใครที่อยู่ในสภาพนี้บ้างอะ ใครที่อยู่ในสภาพนี้บ้าง เราอยู่ตรงนี้นะเราอยู่ตรงนี้ และจุดนี้คือจุดที่เราต้องการหวัง และเรากำลังจะเดินไปตรงนั้น อ่ะไหนลองกด1สิครับใครที่อยู่ตรงนี้บ้าง ใครที่รู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยอยู่ในสภาพแบบนี้บ้าง ผมมีความเชื่อโดยส่วนตัวว่า คนเราโดยส่วนใหญ่ ในโลกเนี้ย นะครับ กำลังเป็นเช่นนี้อยู่ กำลังเป็นเช่นนี้อยู่ นะแล้วมี1มาแล้วพี่มนต์0โอ้เยี่ยมยอดมาก พี่บอย1นะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ1กันมานะ ส่วนใหญ่ก็1ครับ เรากำลังเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหมเรากำลังจะเดินไปใช่ไหม แต่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ครับว่า บางคนเนี่ยระหว่างที่เดินทางเนี่ยนะ ระหว่างที่กำลังเดินทางไปเนี่ย ช่วงจังหวะช่วงเนี้ย เราอะพบแต่ความทุกข์ เราพบแต่ความทุกข์เพราะอะไรเพราะเราต้อง อดหลับอดนอนใช้ร่างกายไปในการทำงานที่แบบโอ้โห หนักหน่วงเกินจริงนะครับเรามาทนทุกข์ทรมานกับ อะไรหลายๆอย่างเจ้านายด่าลูกน้องบ่นเพื่อนร่วมงานไม่รัก สุขภาพไม่ดีไม่อยากตื่นก็ต้องตื่น นะเพื่อเราหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะถึงจุดนี้ นะครับ เพื่อสักวันหนึ่งเราจะมาถึงจุดนี้ได้แปลว่าอะไรแปลว่าตลอดทางเนี่ยมันทุกข์ไปตลอดเลยนะ มันทุกข์ไปตลอด แล้วทีนี้เนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ได้อยู่2อย่าง มันจะเกิดเหตุการณ์ได้อยู่2อย่าง1ก็คือว่า มันมีอะไรบางอย่างที่มา ทำให้เราไปไม่ถึง เช่น อย่างน้องหมอกิจไทยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือเราป่วย หรือเราโดนรถชนอุบัติเหตุ ครอบครัวแตก เกิดการหย่าร้าง โดนบ้านโดนแบงค์ยึด นะ เห็นไหมว่าเรากำลังเดินไปอ่ะ แล้วเราช่วงนี้เราก็ทุกข์อยู่อ่ะ แล้วอยู่ๆก็มีอะไรไม่รู้มาตัดให้อันเนี้ยมันหายไปจากเราเลย ตัดไป หายไปแล้ว เราไปไม่ถึง แล้วเราก็ จบชีวิตเราด้วยสภาวะที่ไปไม่ถึงจุดนั้น คนคนนี้ จะต้องทุกข์ตลอดชีวิตนะ ถูกไหม เพราะอะไร เพราะจุดที่เขาหวังว่าเขาจะมีความสุขเนี่ย เขาเดินไปไม่ถึง และระหว่างทางที่เขาเดินไปเนี่ย เขาก็ทุกข์อยู่ตลอดเวลา แล้วสุดท้ายไอ้ตรงนี้มันก็ไม่มีจริงของเขา ถูกไหม คนคนเนี้ย ถ้าเราจะเป็นคนคนนั้นหรือเปล่าอ่ะ ผมถามเพื่อนๆ เราอยากจะเป็นคนคนนั้นเหรอ นะ หรือเราไม่อยากเป็นคนคนนั้น <laughs> หรือเราไม่อยากเป็นคนคนนั้น วันนี้เรามาคุยกันนะ ผมไม่ได้เตรียมบทอะไรทั้งสิ้นนะ ผมพูดไปตามความนึกคิดที่หลั่งพรั่งพรูเข้ามานะครับ อันนี้สภาวะที่หนึ่งที่เราเป็นไปได้ว่า ระหว่างที่เราเทิร์นไป มันไปไม่ถึง และอันนี้ก็หายไป แล้วเราก็จบชีวิตตรงนั้น เอาอันที่สอง กรณีที่สอง สมมุติว่าเราไปถึง สมมุติว่าเราไปถึง เราเดินจากจุดจุดนี้นะ จะไปจุดนี้ เราเดินมาด้วยความยากลำบากลำบนนะ เหมือนประวัติเศรษฐีเมืองไทยอ่ะ เอาอย่างนั้นอ่ะ ประวัติเหมือนเศรษฐีเมืองไทยที่มาเผื่อเสื่อผืนหมอนใบ สู่อ่าวไทยแผ่นดินสยามใช่ไหม <laughs> แล้วก็เริ่มมาทำงานหนักหนาสาหัสจนเอาละ สร้างเนื้อสร้างตัวสำเร็จ สร้างเนื้อสร้างตัวสำเร็จ นะ มาถึงจุดนี้แล้ว ถึงแล้วครับเพื่อนๆครับ แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหม จุดนี้ของเขาอ่ะ มันขยับออกไปอีก ตกขอบเลยก็ได้ <laughs> มันขยับออกไปอีกอ่ะ เขาเหมือนอยู่จุดนี้แล้วจริงๆนะ แต่ไอ้ความที่เขาต้องการน่ะ มันขยับออกไปอีกอะครับ เขาก็เลยเริ่มเดินใหม่ครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นตลอดเลยว่า เฮ้ย เศรษฐีก็ไม่หยุดนะ <laughs> เศรษฐีไม่ได้หยุดนะ ในฐานะเศรษฐีที่คนมองเขาอะว่า โอ้โห เจ้าสัวเนี่ย จะต้องมีความสุขมากๆเลยอะนะ เพราะว่าดั้นด้นมาจนมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยนะ แต่ปรากฏว่าไอ้จุดที่เขานึกว่าเขาจะมีความสุขเนี่ยมันขยับออกไปครับเพื่อนๆ มันขยับออกไป แล้วเขาก็ตายไปอีก <laughs> สรุปว่า เฮ้ย เขาไม่ถึงจุดที่มีความสุขเลยนะ เขายังไม่ถึงจุดที่เขาจะมีความสุขเลย ไม่ว่าเขาจะมีเงินกี่หมื่นกี่พันกี่แสนล้านก็ตามนะ เขาก็ยังไม่ได้มีความสุขอยู่ดี นะ เห็นไหมว่าเขาไม่รู้ว่าชีวิตเขาเกิดมาเพื่ออะไร เขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้เขานึกว่าความสุขของเขาเนี่ยคือเงินทองลาภยศชื่อเสียงเกียรติยศคนพี่นอกพี่เทา แต่เขา ในระหว่างทางที่เขาเดินไปหาสิ่งนั้นเขาก็ไม่ได้มีความสุขและพอเขาเจอแล้วเขาก็ไม่ได้มีความสุขเพราะว่าไอ้ความสุขอันนั้นเขารู้สึกว่ามันต้องมีมากไปกว่านั้นอีก ใช่ไหมเป็นสสแล้วก็อยากเป็นรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีแล้วก็อยากเป็นนายกใช่ไหม เป็นต้นนะอยากเป็นนายกก็อยากเป็นอะไรที่มัน forever <laughs> นายกขึ้นไปอีกอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ อันนี้ก็คือผมคิดว่าอันนี้คือ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่เกิดมาในโลกนี้ก็จะมองภาพนี้ เท่าที่ผมได้วาดภาพอันเนี้ยมาให้เพื่อนๆดูแต่ทีนี้เนี่ยสมมุติว่า อย่างเรามารู้วันนี้เมื่อวานเนี่ยผมว่าหลายคนเนี่ยได้รู้แล้วว่า เราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเดินไปถึงจุดนี้นะ หรือในระหว่างทางเราจะเดินไปก็ได้ผมไม่ได้ห้ามเพื่อนๆเดิน เราจะเดินไปก็ได้แต่เราต้องรู้นะว่าบางอย่างมันไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นในระหว่างทางเนี่ยเรามามีความสุขไปด้วยในระหว่างเดินไม่ดีหรือ เรามามีความสุขไปด้วยในระหว่างทางนี้ด้วยไม่ดีเหรอครับ วันนี้เลยก็ได้ครับ เราควรจะมีความสุขเลยใช่ไหมอะ แล้ว เราควรจะเอาไปทำอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าทำแล้วเรามีความสุขไปเลยอะอะไรที่มันฝืนแต่ต้องบอกนะความสุขของเราต้องไม่เบียดเบียนคนอื่นนะ และไม่เบียดเบียนตัวเองด้วยนะครับ ถ้าเราทำอย่างนั้นได้เนี่ยผมคิดว่าไอ้ระหว่างทางที่เดินไปเนี่ยเราเจอความสุขถูกไหมล่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเราไปไม่ถึงจริงๆเนี่ย มันมีอะไรมาตัดขวางไม่ให้เราได้ถึงจุดนั้นน่ะเราก็จะรู้สึกไงว่าเหมือนที่น้องหมอกิจไทยรู้สึกไงว่า เฮ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยมันโอเคนะ ชีวิตเนี่ยมันโอเคอยู่นะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันโอเคมาตลอดทางไง ถูกไหม ที่ผ่านมามันโอเคมาอยู่แล้วตลอดทางเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะไปไม่ถึงจุดนั้นมันก็ไม่ได้เป็นไรนี่เพราะเราก็เหมือนเราเสพจุดนั้นอยู่แล้วตลอดทาง นั่นน่ะคือสิ่งที่ผมคิดได้จากการที่เราได้ดู โพสต์ของน้องนะ ผมว่าน้องอ่ะเขาบรรลุจุดนี้ไปได้นะครับ คือในระหว่างที่เขาเดินทางมาโดยตลอดทางเนี่ยเขามีความสุข เขามีความสุขเพราะฉะนั้นแม้วันที่เขาเจ็บป่วยร้ายแรงอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาแย่ เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาแย่เลยเขาโอเค นะ เพราะว่าเขามีความสุขมาแล้วตลอดทางนั่นเองนะครับ และผมก็กำลังจะบอกพวกเราว่า แล้วทำไมเราไม่เป็นอย่างนั้นบ้างนะทำไมเราไม่ไปเป็นอย่างนั้นบ้างล่ะทำไมเราไปมัวแต่รอความสุขของวันพรุ่งนี้นะในขณะที่วันนี้เราหายใจอยู่ท้องฟ้าก็ยังสดใสอยู่ อากาศก็เริ่มดีแล้วนะ Sunshine Day ใช่ไหม อาหารการกินเราก็ยังมีนะเราก็ยังไม่ถึงกับขาดตกบกพร่องอะไรยิ่งในเมืองไทยนี่ใครไม่มีกินก็ไปที่วัดน่ะก้นบาตรมีทุกวัด ใช่ไหมครับ มันไม่ทำให้เราต้องทุกข์มากมายจนเกินไปมั้งถ้าเราคิดได้ถูกไหม เงินทองหนี้สินต่างๆไม่ต้องไปแบกไว้ หนี้สินเรามีเราค่อยๆทยอยใช้ไป นะ ทยอยใช้ไป ไม่ต้องไปกังวลกับอนาคตว่าเราใช้หมดเมื่อไหร่ นะครับถ้าเป็นไปได้ก็อย่าก่อหนี้ก็ดีที่สุดแต่ถ้ามันมีแล้วก็ทำยังไงได้ค่อยๆทยอยใช้ไป นะถ้าเราใช้ชีวิตให้เป็นอย่างเนี้ย ในทุกๆวันเนี่ย ผมก็เชื่อว่า ชีวิตของเราเนี่ยพอถึงวันที่เราจะต้องจากโลกนี้ไปนะ ต้องจากโลกนี้ไปเนี่ย เราอาจจะรู้สึกได้เหมือนหมอกิจไทยก็ได้ใช่ไหมว่า มันโอเคนะ มันคุ้มแล้วล่ะที่เราได้ผ่านมาในชีวิตจนถึงวันนี้ใช่ไหมครับ โดยส่วนตัว ทีนี้โดยส่วนตัว ผมมีความรู้สึกแบบนี้ มานานแล้ว <chuckles> โดยส่วนตัวผมนะผมก็มีความรู้สึกอย่างนี้มานานแล้วว่าผมโอเคนะ คือเราต้องบอกว่าเราโอเคในฐานะที่เรายังไม่ป่วยนะ คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะในวันที่เราป่วยหรือวันที่เราเกิดว่าโดนวินิจฉัยจริงๆว่า วีรพันธ์คุณเป็นมะเร็งนะคุณจะโอเคอยู่หรือเปล่าแต่ในวันเนี้ย ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะว่า สมมุติว่ามีคนมาบอกหมอคนหนึ่งมาบอกว่าหมอวีหมอเป็นมะเร็ง ระยะสุดท้ายแล้ว นะ ผมมีความรู้สึกว่าผมรอเตรียมอย่างนี้มานานแล้วไง ผมแล้วชีวิตที่ผ่านมาของผมมันก็โอเคอะผมเข้าใจน้องกิจไทยนะ ผมรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมามันโอเค ไม่ได้เสแสร้งนะไม่ได้เกิดจากการปั้นแต่งคำให้มันสวยงามนะครับ ผมเชื่อว่าน้องก็เป็นอย่างนั้น ในความรู้สึกผมเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่ได้ป่วยแต่ผมก็มีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะว่า เฮ้ยชีวิตที่ผ่านมาผมโอเคนะ โอเคมากเลยนะกับสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งที่ผมทำมานะนอกจากจะเกิดประโยชน์กับตัวเองในส่วนใหญ่แล้วก็ยังเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆเห็นไหมล่ะอย่างที่เรามีช่อง YouTube มี Facebook ที่ดูกันอยู่ในตอนนี้ ผมรู้สึกว่าผมโอเคไง นะ ถ้าคือผมมีความรู้สึกอย่างไงจุดเนี้ย2จุดเนี่ยของผมเนี่ยมันอยู่จุดนี้แล้วจุดนี้ของผมไม่ยอมขยับ <chuckles> จุดนี้ของผมจะไม่ให้จุดนี้ขยับไปไหนอีก ผมจะอยู่กับตรงนี้ให้มันมีความสุขนะ ผมก็รู้สึกว่า เพื่อนๆควรจะรู้สึกอย่างนี้ให้ได้นะแล้วพอถึงวันสุดท้ายของชีวิตเนี่ย มันจะได้โอเคไงอย่างที่ผมพูดเสมอ ว่าถ้าถึงวันนั้นจริงๆเนี่ยผมจะนึกว่าหนอนจะไปแปลงเป็นผีเสื้อผมจะไปกลัวอะไรใช่ไหม หนอนเนี่ยจะกลายไปเป็นผีเสื้อนะมันแค่ transform ร่างกายของเรานั่นเองแต่ตัวจิตตัวใจของเราเนี่ย มันยังเป็นผมอยู่อะมันยังเป็นความรู้สึกว่ามันกำลังจะไปดำเนินชีวิตไปได้อย่างดีที่สุด นะแล้วแม้จะไปอยู่ในร่างไหนเนี่ย ผมก็โอเคเพราะว่าผมมั่นใจว่า ถ้าผมจะมีร่างในอนาคตสมมุติงี้นะถ้าผมจะมีร่างต่อไปในอนาคต ผมก็รู้สึกว่ามันจะเป็นร่างที่ดีกว่าเดิม <laughs> ไม่ว่ามันจะมีหรือไม่มีแต่มันจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าเดิมสิ่งที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเพราะว่าทุกสิ่งที่ทำมามันเป็นสิ่งที่มันดีอะนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีที่ผมทำมาโดยตลอดนะ โอเค อ้าวทีนี้ยังไม่ได้เข้าเรื่องเลย <laughs> พูดไปเรื่อยๆ ตั้งชื่อหัวข้อว่าทำไมเรื่องราวไม่ดีถึงเกิดขึ้นกับคนดีๆคำนี้ผมคิดว่า มันเป็นคำถามนะซึ่ง คนในสังคมเนี่ยกำลังสงสัยใช่ไหมล่ะว่า เฮ้ยทำไมคนเนี่ยดีๆเลยนะ ดีมาโดยตลอดอย่างเราเคยเห็นน่ะไม่ต้องน้องหมอกิตไทยหรอก เราเคยเห็นคนดีๆโดนรถชน เราเคยเห็นคนดีๆป่วยเป็นมะเร็งเราเคยเห็นคนดีๆ ล้มละลาย เต็มไปหมด ทำไมเรื่องราวเหล่านั้นมันถึงเกิดกับคนดีได้ล่ะ นะมันขัดกับหลักศาสนาหรือเปล่าที่บอกว่าทำดีจะได้ดี นะทำไม่ดีจะได้ไม่ดี จนบางคนที่มองไม่เห็นภาพโดยตลอดก็จะบอกว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไปนะ คำพูดอย่างเนี้ยเป็นคำพูดของมิจฉาทิฏฐิ นะของคนที่เห็นอะไรที่ไม่ตรงรอบไม่ครบรอบวงนะ ทำดีอะดี ทำไม่ดีนะไม่ดี อันนี้จริงต้องเชื่ออย่างนี้ทำดีดีแล้วนะครับทำไม่ดีดีไม่ดีแน่นอน เพราะอะไร เคสคุณหมอกระต่ายใช่เนี่ยคุณจิตรปกรณ์ บอกเคสคุณหมอกระต่ายใช่ทำไมเกิดเรื่องราวคนดีๆได้ เหตุผลที่เรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับคนดีได้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตนั่นน่ะนะ มันเป็นไตรลักษณ์ มันเป็นอนิจจังเป็นทุกขังและเป็นอนัตตานะมันไม่ใช่เราไปกำหนดมันไม่ได้ ไม่ใช่ว่าคนที่ดีจะเจอแต่เรื่องดีๆ ไม่ใช่ เขาเจอเหมือนกันเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ประสบทุกคนกับคนทั้งดีและคนที่ไม่ดี ประสบด้วยกันทั้งหมด นะโดนหมดนะคนดีก็โดนเรื่องไม่ดี เพราะว่ามันเป็นอนัตตามันไม่ใช่เรามันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจะ predict ได้มันเป็นไตรลักษณ์ แต่ความแตกต่างของคนดีกับคนไม่ดีคืออย่างนี้ คนที่เขาดีเนี่ยนะครับ เวลาที่เขาประสบเรื่องที่ไม่ดีเนี่ย เขายังรู้สึกดี อย่างคุณหมอกิตไทยเป็นต้นเห็นไหม เขายังรู้สึกโอเค ความทุกข์ในใจเขาจึงน้อยลงแม้ร่างกายจะดูทุกข์ก็ตาม ในขณะที่คนเนี่ยหลายคนเนี่ย จะ คิดไม่ได้เลย นะครับจะคิดไม่ได้เลยนะแล้วก็จะต้องจมกับกองทุกข์นั้นนะนั่นน่ะเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นเวลาจิตใจเราไม่ดี เพราะฉะนั้นนะ จะบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่า เรื่องราวทุกเรื่องไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนั้นนะ มันเกิดกับคนทุกคนในโลกนี้ครับ มันเกิดกับคนทุกคนในโลกนี้ไม่ว่าท่านจะทำดีหรือทำไม่ดีอะไรก็ตาม มันจะเกิดเรื่องทั้งดีและไม่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตของเราทุกคนแน่นอน นะครับ เกิดขึ้นแน่นอนอย่าไปคิดว่า เราทำดีต้องเจอแต่เรื่องดีๆอันเนี้ยไม่จริงนะ ให้เรายอมรับไว้อย่างนี้นั่นคือเรื่องจริงเพราะว่ามันเป็นไตรลักษณ์ คำนี้เป็นไตรลักษณ์นะครับ และ แต่ถ้าเราจะเป็นคนที่ดี นะเราเวลาที่เราเจอเรื่องที่ไม่ดี เราต้องมองในด้านที่ดีของเรื่องเหล่านั้นให้ได้ อย่างเช่นคุณหมอกิตไทยเป็นต้น ท่านเจอเรื่องไม่ดีซึ่งถือว่าที่สุดในชีวิตแล้วนะป่วยหนักที่สุดใน โรคอะไรที่หนักที่สุดในโลกเนี้ยก็เกิดขึ้นกับเขาก็คือมะเร็งแพร่กระจาย ความเจ็บปวดทรมานมันก็ต้องเกิดขึ้นแน่นอน นะครับมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีที่สุดอะแล้วมันก็เป็นวาระที่มันเหมือนว่าการรักษาเนี่ยมันก็คงต้องมีความเจ็บปวดทรมานบ้าง นะแล้วสุดท้ายเนี่ยสู้ได้ก็ดีผมอยากให้น้องสู้ได้นะครับ แต่สมมติว่าสู้ไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้องไปเผชิญกับความตาย นะครับเห็นไหมเราว่ามันเป็นเรื่องที่รู้สึกว่ามันหนักที่สุดในชีวิตแล้วอะนะ แต่การสู้แบบด้วยจิตใจของคนดีอะ มันทำให้ความทุกข์เนี่ยมันน้อยลงจริงๆนะครับ มันทำให้ความทุกข์นะของคนที่มีจิตใจที่ดีน้อยลงจริงๆนะมันจะไม่เหมือนเลยกับคนที่ไม่ดี เพื่อนๆลองนึกสภาพนะ คนไม่ดี เคยเอารัดเอาเปรียบคน เคยด่าคน เคยไม่ชอบขี้หน้าคน เคยโกงเงินคน เคยยืมเงินคนไม่คืนเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเคยผิดลูกผิดเมียคนอื่น เวลาที่เขามาเจอเรื่องแบบเนี้ย เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ย คนไม่ดีมาเจอเรื่องที่ไม่ดี เพื่อนๆคิดว่าอย่างไร ในจิตใจเขาจะเป็นอย่างไร จิตใจเขาจะกระวนกระวายร้อนรนนะนึกถึงอดีตที่ตัวเองทำชั่วมาทำไม่ดีมา อยากจะกลับไปแก้ไข ใช่ไหม ไม่อยากตายนะ สิ่งเหล่านี้จะวนเวียนและทำให้คนที่ไม่ดีนั้นนะทุกข์ มากเลยทุกข์มากๆเลยก่อนที่เขาจะตายไป เพราะว่าจิตใจเขาอะมันไม่ดีนะครับ เห็นหรือยังว่า ความแตกต่างนะ ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะไปเจอเรื่องอะไร แต่ความแตกต่างมันอยู่ที่ว่าเรานะสิ่งที่เราเคยทำอะไรมาในอดีตและเราจะมีปัญญารับรู้และตอบสนองกับเรื่องที่เราเจอนั้นอย่างไรต่างหากที่จะทำให้คน คนนั้นเนี่ยมีความทุกข์หรือมีความสุข ในช่วงที่เจอปัญหาเหล่านั้นนะครับ ก็ วันนี้ <laughs> ไม่ทันได้ตอบคำถามเพื่อนๆนะพูดไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วก็คิดว่าคงจะยาวพอสมควรนะครับ เพื่อนๆที่ดูแล้วก็ทักทายทุกคนนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะอาจจะเอ่ยชื่อไม่ทันแล้วนะครับ เดี๋ยวมีภารกิจต่อนะครับ มีคนบอกเนี่ยรู้จักพี่ออสเห็นไหมพี่ออสก็ใช่นะ มีคนบอกว่าเป็นมะเร็งหลอดอาหารมีทางรอดไหมคะอ๋อมีครับก็ไปผ่าตัดได้นะครับแต่ต้องไปดูระยะไป staging ก่อนเนาะ วันนี้เลยเป็นการพูดในแง่ของ อะไรล่ะ จะพูดเรื่องในแง่ของจิตใจเนาะ ในแง่ของจิตใจจะพูดบอกว่าพูดธรรมะก็ไม่กล้าพูดเราก็เป็นคนที่มีความรู้น้อยเท่าหางอึ่งนะ เป็นฆราวาสด้วยนะเราคงจะไม่ถึงกับพูดธรรมะได้แต่ว่า เรามาพูดในแง่ของ จิตใจ นะว่าเวลาที่เราประสบพบเจอกับเหตุการณ์ใดๆเหตุการณ์หนึ่งในบ้านเมืองเรานะแล้วก็เป็นกำลังเป็นกระแสข่าวที่ใหญ่โตอยู่เนี่ยนะครับ แล้วเราจะ response นะกับเหตุการณ์เหล่านั้นอย่างไรนะครับ เราจะ response อย่างไรนะก็เอามาเป็นข้อคิดนะผมก็ ผมเห็นว่าน้องหมอกิจไทยเขาจุดเทียนขึ้นมา แล้วคนก็จุดเทียนกันต่อไป ผมก็ขอจุดเทียนต่อนะเอาให้มันสว่างไสว ไปอีกเพิ่มแรงสว่างเข้าไปอีกนะครับไม่ก็เท่าที่เราพอจะทำได้นะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆครับอย่าลืมครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ